พี่ครับแนะนำ เอส ที ครับงบ สิบ เอ็ม นะครับเน้นยิงด้วยนะครับผม มาวันนี้ก็ทำตามเงื่อนไขของ
โอเคครับสำหรับใครที่เป็นสายเติมเกม Fc Mobile อยู่แล้วนะครับ หรือเป็นมือใหม่ในการเติมเกมนะครับ ผมขอแนะนำนะครับร้าน Elastic Shop เลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับก็ไปเติมที่ร้าน Elastic Shop ได้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่าง แถมยังเติมรวดเร็วด้วยนะครับผมไม่ refund นะครับสำหรับใครที่อยากไปเติมนะครับผมติดต่อได้ทางแอดไลน์ Elastic Shop นะครับหรือ Facebook Elastic Shop ได้เลยนะครับผมก็ประมาณ
โอเคครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Fc Mobile อีกเช่นเคยนะฮะวันนี้นะครับก็มี เพื่อนๆเนี่ยขอมาอีกแล้วนะครับผมนั่นก็คือ พี่ครับแนะนำ เอส ที ครับงบ สิบ เอ็ม นะครับเน้นยิงด้วยนะครับผม มาวันนี้ก็ทำตามเงื่อนไขของ คนคอมเมนต์มานะครับมาวันนี้จัดให้เก้าตัวเลยครับผมบอกเลยว่าแต่ละตัวเนี่ยยิงโหดกันทั้งนั้นนะครับผมแต่ละตัวยิงกระจุยแน่นอนนะครับผมเริ่มตั้งแต่ โอ อ น้อยไปมากแล้วก็ราคา น่าจับต้องนะฮะไม่เกิน สิบ เอ็ม หรือบางตัวเกินล้านสองล้านก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะนะฮะ มาเริ่มมาตัวแรกนะครับนั่นก็คือตาเลมี่นะครับผมตัวนี้ผมเคยรีวิวในช่องผมแล้วนะครับจากประเทศอิหร่านนะครับตัวนี้นะครับผม บอกเลยว่าเก่งนะฮะตัวนี้ ดูการจบสกอร์ของเขาการทำประตู เก้าสิบสาม พลังการยิง เก้าสิบ แล้วก็การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบสอง นะครับผมเรื่องการควบคุมบอลอะไรก็ต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะคล่องเลยนะครับสำหรับตาเลมี่นะครับสำหรับทีมชาติอิหร่านนะฮะตัวนี้นะครับผมถ้าราคาใน สี่ เอ็ม เนี่ยต้องการงบไม่เกิน สิบ เอ็ม ใช่ไหมผมแนะนำเป็นเม็ดม่วงนะฮะเม็ดม่วง เก้าสิบสี่ แค่ เก้า เอ็ม เองนะครับผมบอกเลยว่าเก่งมากๆครับสำหรับตัวนี้สำหรับตาเลมี่นะครับผม บอกเลยว่าผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับในตอนนั้นรีวิวแบบปกติยังเก่งขนาดนั้นนะครับผมแล้วขนาด ถ้าเม็ด อ่าม่วงเนี่ยจะเก่งขนาดไหนนะครับผมก็ลองไปเล่นดูนะครับผมนี่ก็คืออันดับที่เก้านะครับผมมาดูอันดับที่แปดกันบ้างนะครับผมอันดับที่แปดเนี่ยผมเนี่ย แนะนำไปคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับสำหรับการหมกตัวที่หม่งดีนะครับผมมานะครับสำหรับคลิปนี้งบน้อยแถมยิงดีด้วยนะครับผมดูฮะการทำประตู เก้าสิบเก้า การยิง เก้าสิบสาม นะครับแล้วก็พลังการยิง เก้าสิบสี่ นะครับโอ้โหกระจุยแหลกแตกแหลกมากเลยนะครับสำหรับโอซิมเฮนนั่นเองนะครับผมตัวนี้ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็ถือบอกว่าถ้าชอบการยิงประตูเนี่ยเอาโอซิมเฮนไปเล่นนะครับผม ตอนนี้อยู่ราคาราคา ห้า เอ็ม นะครับผมแต่ว่าถ้าแนะนำเนี่ยขอแนะนำเป็นเม็ดม่วงอีกเช่นเคยนะครับ Overall เก้าสิบสี่ นะครับเม็ดม่วงนะครับ บอกเลยว่าถ้าอัพ แบบ เยอะๆเนี่ยเก่งโคตรๆนะครับสำหรับโอซิมเฮนนะครับพลังการยิงโหดด้วยนะครับผมมาดูอันดับที่เจ็ดนะครับนั่นก็คือคลิลิยานเอ็มบัปเป้นั่นเองนะครับผมตัวนี้ สิบเอ็ด เอ็ม นะฮะก็นี่ฮะ การทำประตู เก้าสิบสี่ พลังการยิง เก้าสิบ นะครับการควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบสาม นะครับแพ็คอาจจะเก่าไปหน่อยนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในโหมดการยิงที่รุนรุนแรงนะฮะและเป็นตัวที่เร็วจัดๆอีกด้วยนะครับสำหรับคลิยานเอ็มบัปเป้นะครับผมถ้าใครชอบสำหรับสายวิ่งสายยิงเนี่ยขอแนะนำเป็นคลิยานเลยนะครับผม มาดูอันดับที่หกกันบ้างนะครับนั่นก็คือเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ในร่างธรรมดานะครับเพราะว่าราคาอยู่ใน rate ที่จับต้องได้นะครับ เจ็ด เอ็ม นะครับผมเท้าซ้ายนะฮะการยิง เก้าสิบสองนะการทำประตู เก้าสิบหก เลยนะครับพลังการยิง เก้าสิบสี่ และการควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบหก นะครับผมขอแนะนำเลยนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วก็เป็นตัวที่หนาถึกบึกบึนมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับงบอยู่ที่ เอ่อถ้าจะ ถ้าไม่มีงบจริงๆอ่ะใช้เป็นเม็ดฟ้านะครับถ้าไม่เกิน สิบ เอ็ม หรือถ้า งบเกินมาหน่อยเล็กน้อยได้เนี่ยผมขอเนี่ยเป็นเม็ดม่วงเลยนะครับยิงดีเท้าซ้ายนะครับเข้าซ้ายแล้วยิงเนี่ยโหดมากๆสำหรับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือแกตมุลเลอร์นั่นเองนะครับผมตัวนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ด เอ็ม นะฮะ การยิง เก้าสิบสอง นะครับการทำประตู เก้าสิบเจ็ด นะครับพลังการยิง เก้าสิบสาม การควบคุมตำแหน่ง เก้าสิบเจ็ด นะครับผมผมบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย น่าเล่นเหมือนกันนะฮะผมก็เคยได้ลองเล่นแล้วนะครับยิงดีนะครับยิงคมยิงแรงด้วยนะครับสำหรับ แกตมุลเลอร์นะครับผมสำหรับใครที่ชอบ ตัวของแกตนะครับก็สามารถไปเล่นได้นะครับในงบแค่ เจ็ด เอ็ม เองนะครับก็ลืมบอกไปนะฮะ ราคาเนี่ยตอนนี้อยู่ เจ็ด เอ็ม นะครับก็ถ้าจะใช้เนี่ยใช้เป็นเม็ดฟ้านะฮะเพราะว่ามันจะได้ เก้าสิบสี่ด้วยนะครับผมก็จัดไปเลยนะครับทุกคนทุกๆท่านนะฮะแกตมุลเลอร์นะครับมาดูอันดับที่สี่กันบ้างนะครับตัวนี้ผมใช้อยู่นะฮะ อ๋อผมใช้เป็นเม็ดอะไรวะเดี๋ยวดูก่อน อ๋อผมใช้เป็นเม็ดม่วงนะครับสิบเจ็ดนะครับถ้าทุกคนอยากใช้ก็ใช้ได้นะเม็ดม่วงเนี่ยสิบหกล้านนะครับแต่ว่ามันเกินมาหน่อยนะครับใช้เป็นเม็ดเขียวดีกว่านะฮะตัวนี้นี่ครับยิงดีนะครับผมการทำประตูของเขาเก้า สิบเจ็ดเลยนะครับพลังการยิงเก้าสิบสองนะครับการควบคุมตำแหน่งเก้าสิบเจ็ดนะครับตัวนี้เท้าซ้ายนะครับผมบอกเลยว่าอย่าให้เอียงซ้ายนะครับ fake shot แล้วยิงเนี่ยผมบอกเลยโคตรเก่งนะฮะสำหรับพูสกัสนะครับผมแนะนำเลยนะอีกตัวหนึ่งที่น่าเล่นนะครับผม มาดูครับอันดับที่สามนะครับนั่นก็คือซามูเอลเอโต้นะครับผมนี่เลยครับการยิงเก้าสิบสองการทำประตูเก้าสิบสี่แล้วก็พลังการยิงเก้าสิบนะครับผมตัวนี้นี่ครับเก้าสิบสองแล้วน่าใช้มากๆนะครับผมตัวนี้ สิบเอ็ด เอ็ม นะครับผม น่าใช้มากๆนะครับผม โอ้โห จัดไปเลยครับผม เอโต้นะครับ แนะนำครับ สิบเอ็ด เอ็ม นะครับผม มาดูตัวต่อไปนะครับ นั่นก็คือซอนฮึมมินนี่ครับทั้งเท้าซ้ายและเท้าขวานะครับผมโอ้ตัวนี้ครับเก่งนะครับ การทำประตู เก้าสิบห้า นะครับ การยิงลูกไกล เก้าสิบสาม พลังการยิง เก้าสิบสอง นะครับ การยิง เก้าสิบสอง ด้วยนะครับผมโอ้ จัดไปเลยครับซอนฮึมมินนะครับผม เป็นร่างของ Star Pass นะฮะ มาดูตัวสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับ ราคาจะเกินมา สองสาม เอ็ม นะครับ ก็ใช้ไปนะครับ ไม่ต้องห่วงอะไร เพราะตัวนี้เก่งมากๆนะครับสำหรับ คันโตนาอิลิกคันโตนานะครับ ตัวนี้การยิง เก้าสิบสอง การทำประตู เก้าสิบ นะครับ แล้วก็พลังการยิง เก้าสิบสี่ ด้วยนะครับ เป็นตัวที่ ทักษะเยี่ยมยิงดีเหมือนกันนะครับสำหรับ เอริกคันโตนานะครับ นี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้นะครับ ก็มี เก้า ตัวนะครับที่จะมาแนะนำนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็ใครมี อยากได้ตำแหน่งอะไรอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะครับ ถ้าชอบใจนะครับ ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบใจก็ไม่เป็นไรนะครับ ฝาก กดกระดิ่งด้วยเหมือนกันนะฮะผมก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน